สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ นี่คือสภาพตอนเช้านะคะ เก็บของค่ะพี่น้องนะคะ ไม่เอ๊ะเดี๋ยวลุยก่อน <laughs> นี่แหละ อันนี้ฟองเดียวนี่น้อยๆลิกๆนี่
เขาอ้อมไปพูดว่า
อ้อมไปใส่
อ้อมไม่ถนน
มันไปได้บ่ ไปพุ่นนะ มันตกขี้ตมบ่ล่ะ ไปนี่แหละ เก็บของขึ้นรถเดินทางนะคะพี่น้องนะคะ วันนี้เมื่อคืนไม่ได้มึงกะมื้อแลงนะคะพี่น้อง บ้านเข้านะคะ งานฟรีคือกันค่ะพี่น้อง ชมฟรีตลอดทั้งคืนนะคะ อุ๊ย บอกบอกโอ้ สวัสดีค่ะโอ้ เจเจกำลังใจเจเจค่ะ เก็บวันนี้ไปตั้งที่เฮา อุ๊ยยังอยู่ค่ะ ไม่คิวละ
พูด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 
ยังล่ะ อุ๊ย <laughs> นี่ <laughs> เจ้าเห็นวันนั้น
ใจละรถบัสให้อยู่ใจละ
พูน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  โอ้ยอยากไปพูนแล้วก็แล้ว แต่ทางบนกับบูน้ำท่วมพวกเรานี่นี่นี่ไปริมนี่ โอ้ยเบิ่งสภาพยามมื้อเช้าก็ยังบ่ทันได้ลดอยู่ เออ <laughs> โอ้ย อุ๊ย <laughs> มันมีลวดหนามตัวนี้ อีหลี ว้าว เกือบน้ำหนีน้ำท่วม โอ้ยแม่ โอ้ยหนัก อึบ ยังว่านึกว่าแต่แม่รถมาอยู่หม่องเก่า มาเด้อแม่สู้เขา หนัก อ้า ได้ มา นี่มานี่ มันยังไม่ท่วม อึบ อันนี้รถผู้ใดเนี่ย บ่แม่น บ่แม่น รถหล้า พู้นคันแรก แม่ขนมเจ้าอะ ไปหยังอีก
นางวน เอาให้บักอ้ายเด้อ เออเอาให้บักอ้ายแล้ว ตัวปลาหยัง เออ เออเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ไปขึ้นรถ
ไม่ต้องกินลูกบุใหญ่คนดูไม่ปีกไก่ปีกเกยบ่
มันมีปอกๆปะนะแต่ว่า ไปแล้วมั้ง รถหนีน้ำท่วมค่ะพี่น้อง กลัวรถ ติดลมนะคะ ก็เลยขึ้นมาอยู่สูงค่ะพี่น้อง โอ้ย กะช่องโลกหมุนแล้วล่ะ มือบนิ่งข้างหนึ่ง หิ้วตะกร้าหนัก กะ อยากอัปเดตช่องตัวเองให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ฮอดรถแล้ว โอ๊ย ขนของขึ้นรถ วันสุดท้ายแล้วกะร้านค้าก็เก็บข้าวเก็บของแล้วค่ะพี่น้อง ไปหามึง แนวกินก่อน เอานั่นเด้ร้านอิหยังคั่นน่ะ แม่นบ่เอา เราต้องไปดูกัน ว่าใช่หรือไม่ โอ๊ย บ่แม่นเลาเก็บร้านซื่อซื่อบ่ โอ๊ย น้ำท่วม เจ็บร้านซื่อซื่อ มานะเด็กๆ ขึ้นรถ เราจะเดินทางต่อ บ้านเข้าเราก็จะย้อนกลับไปนะคะ เอาวึงสวัสดีค่ะ
แม่สุดคู่บ่นี่
อุ๊ย ชุดคู่จริง
แม่คือเขาไป
ๆ ย่างหานี่
ค่ะ
ไปบ่ปะ อันนี้เปื้อน อุ๊ย
แม่แม่ใส่ประตูโค้งสวยมากเลย
ว้าว
หนูเห็นแม่ใส่แล้วหนูก็อยากใส่คือแม่แล้วล่ะ
ย้อนประตูโค้งนี่ล่ะ
แต่ว่าหนูบ่มีงบประมาณในการใส่
เอาแม่ เอา อุ๊ย ต้องมีผู้ใหญ่ใจดี แม่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีสั่งให้เดะ
บ่ค่ะ โอ๊ย คือดีแท้
คันลำพังของแม่ แม่บ่มีเงินฮอดปานนั้นเดะ
ค่ะ ที่แรกหนูว่าหนูจะสั่งประตูโค้งหนูก็ย้านมันใส่บ่คือ
อีหลี อุ๊ย คือค่ะ
แต่ว่าก็เจ็บเติบอยู่เดะแม่พวด อั่น
อุ๊ย คันเราใส่ถูกหม้องอะ
หาเงินจ่าย
ถ้าเราใส่ ใส่ถูกหม้องมันสิบ่เจ็บคือเมื่อคืนน่ะ
บ่แม่นแม่ อันที่หนูมองหนูน่ะแหมหนูก็เจ็บเติบอยู่เดะ
บ่เจ็บหนักราคาหลายแม่นบ่
<laughs> หาเงินจ่ายนั่นนะ
<laughs> ตั้งว่าบาทหนึ่ง
<laughs>
อุ๊ย อุ๊ย มาพี่ มาพี่ น้ำ รถสิเหยียบน้ำใส่เรา
แต่แม่ใส่สวยมากเลย มันเข้ากับหน้าแม่มาก
อุ๊ย แม่นบ่
แม่นค่ะ
ตออขึ้นบ่ รึเฒ่าคือเก่า
แม่น อุ๊ย มันก็สวยเดะค่ะ แม่บ่ได้เฒ่าจักเทื่อเดะล่ะ
อุ๊ยร้านกาแฟ
แม่หั้ง มีแต่คนเอิ้นแม่ว่ายายแก้ม แม่ก็เลยดูเฒ่า แต่ที่จริงแล้วแม่บ่ได้เฒ่า
โอ้ติ <chuckles> โอ๊ย
แม่รถ
ลูก ๆ นับถือซื่อซื่อดอก
<laughs>
ไปเรา
ไป เดี๋ยวรถ
นั่นแหมแม่นร้านอิหยังนั่น
เนี่ยหนูเคยมาหม้องนี้ล่ะ
ไปยัง ทางพี่ มีอะไรกินไหมนาง อุ๊ย หอมกาแฟจัง เดี๋ยวกลับมา
แม่เสียดายบักคักหนูขี่รถมาสามต่อพู้นเดะ
ยังวะ โอ๊ย มาตั้งไกลเนาะ เป็นจั่งใดแหน่ตา
ตาก็ไคอยู่ค่ะ แต่ว่าหั้นย่างบ่ได้
ไคแหน่แล้ว
ดูแลตัวเองบ่ได้
ผู้ใดอยู่เบิ่ง
ต้อง เอาไปไว้นำน้าค่ะ อยู่โนนสะอาด หนูมาแต่โนนสะอาดเดะนี่แม่
โอ้เอามาไว้ไว้อุดรแม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ เออ ยังใกล้ ใกล้ไคอยู่
ค่ะ น้าเลาก็ขายของค่ะ
อุ๊ยนี่เด้แนวกินแหมหนู
หนูบ่หิวข้าวแม่ หนูอยากกินน้ำร้อนเฉยเฉย
แน่ อุ๊ย ตื่นเบิด เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ